พระเจ้าเนี่ย ไม่ใจร้าย แต่พระเจ้าจะยังไม่ทำจนกว่าพระองค์จะได้ในสิ่งที่พระองค์อยากจะได้จากเราก่อน คือเรายอมจำนนในบางด้านเราเปลี่ยนเราปรับเปลี่ยนทัศนคติเมื่อก่อนเนี้ยเราเชื่อว่าเรารับพระพรเพราะเราต้องเป็นคนดี เวลาที่เรารับพระพรเราจะอวดเลยโอ้ฉันคู่ควร ไม่ เดี๋ยวนี้เวลาเรารับพระพรเราจะบอกว่า เพราะพระเจ้าดี ไม่เกี่ยวอะไรกับตัวเราเรายังเป็นคนอ่อนแอเมื่อก่อนเรามีความเย่อหยิ่งพี่น้อง ถ้าตราบใดที่เรายังรู้สึกว่าเรารับสิ่งต่างๆเรารับการช่วยเหลือเพราะเราดีนะพระเจ้าจะไม่ทำแต่เมื่อเรามาถึงจุดที่บอกว่าทั้งหมดเพราะพระองค์ดีและทั้งหมดเพราะเรามีความเชื่อในพระองค์ เรามีความเชื่อในความดีของพระองค์เรามีความเชื่อในความรักของพระองค์เรามีความเชื่อในความยิ่งใหญ่ของพระองค์เรามีความเชื่อในการอยากจะช่วยเหลือจากพระองค์ ทั้งหมดตรงไปที่พระเจ้าถ้าพระเจ้าพูดแล้วประกาศออกไปพี่น้อง ถ้าข้างในเรามีความเชื่อเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสุดท้าย เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาพระเจ้าพูดกับข้าพเจ้าในขณะที่นั่งนมัสการในโบสถ์พระเจ้าบอกข้าพเจ้าว่า เมื่อพระเจ้าพูดอะไรเมื่อเจ้าเชื่ออะไรสิ่งที่เจ้าต้องทำต่อจากนี้คือ ขอบคุณพระเจ้า speak out พี่น้อง speak out มันออกมา speak faith speak out ขอบคุณพระเจ้าเนี่ยข้าพเจ้ากาจามพีลืมตาตื่นปุ๊บขอบคุณพระเจ้าสำหรับอันนี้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  พระเจ้าสอนข้าพเจ้าเมื่อวานอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยอยากหนุนใจพี่น้องว่าไม่ใช่แค่หยุดที่ความเชื่อ แต่ความเชื่อมันต้องมีการกระทำออกมา แสดงออกมาพี่น้อง และทำจนกว่าเราจะเห็นมันถึงแม้ว่าสถานการณ์จะดูแบบแกเชื่ออะไรเนี่ยไร้สาระ เหตุการณ์มันดูแบบดิ่งมากดูไม่น่าจะเป็นไปได้พี่น้อง กัดฟันและเชื่อต่อไปเหมือนอับราฮัมอ่ะ เขารอนะแต่เขาก็ได้